สวัสดีครับผมเสือคิมพ่อค้าขายคอนเฟกที่ต่อยมวยได้นิดหน่อย ก่อนจะได้มาชก ONE ลุมพินีตอนนั้นก็มืดแปดด้านเพราะว่าไม่ได้มีงานทำครับมันก็ไม่ได้มีเงินมันก็ลำบากได้เจอจุดเปลี่ยนครับเพราะว่าลูกพี่ได้ติดต่อมาให้กลับมาต่อยมวยที่รายการ ONE ลุมพินีดีใจมากครับที่แรกคงคิดว่าเราหยุดไปนานแล้วก็คงไม่มีใครเขาสนใจแล้วครับมาจนถึงตอนนี้ผมชกใน ONE ลุมพินีมาแล้วห้าครั้งครับได้โบนัสสองครั้งแต่ได้ double ไฟต์หนึ่งมูลค่าก็รวมก็ล้านกว่าบาทครับเงินโบนัสแล้วก็เงินค่าตัวจาก ONE ลุมพินีที่ผมได้มาก็มาช่วยผมในชีวิตได้เยอะครับได้เงินมาก็เหมือนว่าไม่ได้ไม่ได้เช่าบ้านอยู่ได้ออกรถได้เอามาต่อยอดได้มาทำอาชีพอย่างอื่นตอนนี้ก็เป็นพ่อค้าขายคอนเฟกครับเพราะว่าต่อยมวยมาก็มันมีเงินก็อยากจะเอามาอยากจะขายของก็มีคนแซวบ้างครับว่าหน้าตาดุๆทำไมมาทำขนมไม่ชกมวยมันก็ใช้แรงครับแต่ขนมมันก็ใช้สมาธินิดนึงเงินที่ได้มาจากการขายขนมจะไม่ได้ใช้สุรุ่ยสุร่ายแล้วครับก็ใช้ก็ต้องคิดตลอดว่าต้องจ่ายค่าน้ำนะค่าไฟนะค่าบ้านนะค่ารถนะไปเล่นการพนันหรือเอาไปดื่มอะไรเงี้ยก็ไม่มีแล้วครับ
รวมคาสิโนค่ายดังเอาไว้ในเว็บเดียว ฝากถอนโอนไวไม่มีขั้นต่ำแค่บาทเดียว เว็บใหญ่จ่ายจริงไม่มีอันไม่มีเบี้ยว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรามีทีมงานให้บริการอย่างรวดเร็ว เดิมพันแค่บาทเดียวอย่ามัวจะเสียเวลานาน ดูบอลสดๆกันได้ในเว็บเราเป็นที่หนึ่งและสัญญาณสเต็ปสองสเต็ปสิบสองก็จัดมาเลยถ้าต้องการยูฟ่าอาแปดแปดเราครบเครื่องเรื่องพนัน
ยูฟาแปดแปด ยูฟาแปดแปด ยูฟาแปดแปด
เว็บตรงครบจบแบบว่าโดนใจ
ยูฟาแปดแปด ยูฟาแปดแปด ยูฟาแปดแปด
ยอดแสนยอดล้านแล้วก็โอนไว
ที่สุดของความมันสดทุกคู่ ชัดทุกแมตช์ไม่พลาดทุกเกมการแข่งขัน ราคาดีที่สุดในประเทศ เหมาะแก่การได้เสียคิดจะเดิมพันให้คิดถึงยูฟ่าอาแปดแปด
ตอนรู้ว่าจะได้เจอกับพันลิตที่เราตกใจก่อนครับเอ้าทำไมเจอคนไทยก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าที่กลับมาห้าไฟต์ก็เจอแต่ฝรั่งครับยังไม่เจอเจอคนไทยเลยแล้วมาเจอพันลิตมวยกำลังฟอร์มดีมากๆเลยครับก็เป็นคู่ต่อสู้ที่สู้ยากเหมือนกันพันลิตนะครับเพราะก็มารู้จักเพราะ ONE เนี่ยแหละครับถูกชะตามากดูต่อยทุกไฟต์เลยมวยหมัดดีครับเดินต้อนเก่งต่อยดีต่อยหมัดดีถ้าเทียบเทียบกันหมัดผมกับหมัดเขาเขาน่าจะหนักนะครับหนักกว่าผมแต่ว่าผมน่าจะยาวหมัดน่าจะยาวกว่าผมน่าจะถึงก่อนตอนนี้เคลื่อนไหวมาแล้วห้าไฟต์นะครับก็ร่างกายก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับจากไฟต์หนึ่งโดนไม่ได้ไฟต์สองพอได้อะไรเงี้ยจนมาไฟต์ห้าผมก็ทนได้ขึ้นเยอะครับดูได้เลยครับว่าพัฒนาร่างกายผมหรือการต่อยมวยมันดีขึ้นมาเรื่อยๆครับฟิตขึ้นเรื่อยๆหมัดผลิตก็มาได้ครับตอนนี้ผมก็ไม่ได้กลัวแล้วแต่ก็อย่าประมาทเดี๋ยวหลับอีก